ยังอยู่ที่กอล์ฟนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นการแข่งขันกอล์ฟรายการใหญ่นะคะกอล์ฟ All Thailand Golf Tour Season สองพันยี่สิบห้า ค่ะเตรียมจัดการแข่งขันตลอดปีนี้นะคะ
ครับ
มากถึง สิบสอง รายการชิงเงินรางวัลรวมกว่า สี่สิบ ล้านบาทค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ปีนี้เป็นปีแรกที่เราจะได้ไปดวลวงสวิงนอกประเทศนะคะ ไปครั้งแรกที่เวียดนามค่ะ
อ่าก็ไม่ไกลมากนะฮะ
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของ All Thailand Golf Tour นะคะ ซึ่งเป็นทัวร์กอล์ฟอาชีพชายชั้นนำของภูมิภาคค่ะ ประกาศโปรแกรมการแข่งขันประจำปี สองพันยี่สิบห้า ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นฤดูกาลที่ ยี่สิบหก ของทัวร์ นับตั้งแต่คุณสันติ ภิรมย์ภักดี ประธานกรรมการบริหารบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด ได้เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งการแข่งขันนี้ขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ ปีนี้ชูแนวคิดคือ Start Here Start Your ตอกย้ำถึงการรวมพลังของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งนักกีฬาผู้จัดการแข่งขันสนามรวมถึงผู้สนับสนุน ให้มารวมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อให้วงการกอล์ฟไทยไปได้ไกลกว่าเดิม พัฒนาสู่การแข่งขันระดับสากล และนอกจากนั้นค่ะ อย่างที่บอกไปว่าความพิเศษปีนี้นะคะ ได้ขยายความร่วมมือกับสมาคมกอล์ฟของประเทศเวียดนาม จะมีการจัดแมตช์แข่งขันนอกประเทศครั้งแรกของทั้งโปรกอล์ฟชายและหญิง เพื่อเพิ่มโอกาสของนักกอล์ฟไทยสู่ระดับเอเชียนทัวร์ รวมทั้งเรายังจับมือกับสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทยหรือว่าไทย พี จี เอ ด้วยนะคะ ในการพัฒนาวงการกอล์ฟของไทยเราให้ก้าวไปด้วยกัน เปิดโอกาสให้บรรดาน้องๆนักกอล์ฟทีมชาติจากสมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทย ได้มาเข้าร่วมแมตช์แข่งขันของ All Thailand เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับบรรดานักกอล์ฟรุ่นใหม่ค่ะ
จริงต้องเรียนว่าหนึ่งใน mission นะครับของ All Thailand Golf Tour ก็คือการเป็น hub นะครับของกีฬากอล์ฟอาชีพใน Southeast Asia นะครับแล้วก็ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเราก็เจริญเติบโตอย่างแข็งแรงนะครับในภูมิภาคในบ้านเราเองนะครับตั้งแต่มีนักกอล์ฟอาชีพหลาย ๆ รุ่นจากรุ่นสู่รุ่นประสบความสำเร็จในในบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศรวมถึงการได้รับ Official Golf Ranking นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเราแข็งแรงมากในบ้านเราแล้วแล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้ไปเวียดนามเพราะฉะนั้นเนี่ยปีต่อๆไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะมีโอกาสได้ขยายความสัมพันธ์ขยายสิ่งที่เราสามารถให้ความร่วมมือนะครับให้กับนักกอล์ฟแล้วก็วงการกอล์ฟในภูมิภาคได้เราก็ยินดีอย่างยิ่งครับ
สำหรับ All Thailand Golf Tour ในฤดูกาลนี้นะคะ เตรียมดวลวงสวิงทั้งหมด สิบสอง รายการ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สี่สิบ ล้านบาทค่ะ จะประเดิมรายการแรกสิงห์ All Thailand Memorial ชิงเงินรางวัลรวม สาม ล้านบาทที่สนามชาเทรียมกอล์ฟรีสอร์ทสอยดาวจังหวัดจันทบุรี
ครับ
วันที่ สามถึงหก เมษายนนี้ค่ะ เร็วๆนี้แล้ว ส่วนรายการที่บอกว่าเกิดขึ้นที่ต่างประเทศครั้งแรกของทัวร์นะคะ นั่นก็คือรายการตรังอันโอเพ่นจะมีขึ้นที่สนามตรังอันกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทที่จังหวัดนิงบิง ประเทศเวียดนามวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด พฤษภาคมค่ะ แต่ว่ารายการอื่นๆก็ยังมีจัดการแข่งขันตระเวนทั่วประเทศไทยอยู่นะคะ ยาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนู่นเลยค่ะ